Have it like that too. You have it like that too. Nothing wrong with that.
เพราะว่าเราทำแบบบ้านๆเลยอะ
Yeah, that's perfect.
มาวางบน porkchop แบบนี้
So, oh, that's perfect, huh? Yeah, look at that.
วางแบบนี้นะคะ
Wow. And then your gravy.
นี่นะคะ
Apple,
แอปเปิ้ล
apple sauce.
น้องมิ้นสวัสดีค่ะ น้องมิ้น ลิงก์ take photo นี่ให้หน่อย take video
Mint,
One one
But of what?
Wait, I do
What else?
When I do
Everything.
อ่า
Got video. Got video.
อืม Yeah.
ज्यादा नहीं, ज्यादा
โอเค เป็นอย่างไรบ้างทุกคน
That looks nice. I like the
อ่า
Nice and
เป็นอย่างไรบ้างทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ น้องพาน น้องพานเอาสายน้ำมิวสิกมาแม่นิวนะ พิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยนะ มีใครอีก ที่ดาไม่ได้ทักทายน้องมิ้น น้องมิ้นสวัสดีค่ะ น้องมิ้นบอกว่าหิวจังเลยนะคะอ๋ออันนี้ก็จะใส่เป็นสลัดนะคะ เป็นซอสสลัด อุ้ย
Bush.
Yeah, just a little bit. No, just squeeze.
ปีเตอร์บ่นเลย
One little squeeze. Don't shake it. That one
เราจะทำแบบ
100 miles an hour.
อย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะ
No, not with that one. You can't.
เอ้ย
A little bit on top.
ทำยังไงอ่ะ tomato เลยหลุด โอเคไหม เอาทิชชู่มา อะไรเนี่ย ใส่ซอสสลัดนะคะ มันหก โอเค เสร็จแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็จะขออนุญาตลงเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ จ้า น้องพร ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็ยาวเลยนะคะ ยาวมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณยายเล็ก พี่เก๋นะคะ คุณย่าน้องคุณน้องพรมาทั้งสองเลยนะคะ พานพรแล้วก็สายน้ำมิวสิกนะคะ แล้วก็เจ๊วานะคะ พี่นิว พี่นานคร น้องมิ้นนะคะ คุณยงด้วยนะคะ น้องพาริสด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่พรพรด้วยนะคะ มาคนแรกนะคะ ยืนหนึ่งเลยเนาะ มาคนแรกเลยนะคะ พี่พรพรเนาะ แล้วก็ใครอีกที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ พี่ชายด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขออนุญาตทุกท่านลงเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน